ตอนนี้เกิดเหตุการณ์
อัดวิดีโอไว้
ตอนนี้เขาอัดวิดีโอไว้นิดนึงเราตื่นเต้นมากเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มียิงกันค่ะแล้วเราเพื่อนสาวแล้วเมื่อกี้เราหมอบกันเนาะแล้วเพื่
ตื่นตระหนกตกใจ ใช่เพื่อนสาวก็ตกใจกระโดดลงไปเรียบร้อย
อนสาวเราก็ กระโดดลงไปสามกระโดดเพื่อนสาวสองคน
ตอนนี้สลายตัวหายไปหมดแล้ว
ใช่ นี่ยังหากุ้งไม่เจอเลยติดต่อไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงดี จอดรออยู่อยากกลับแล้ว ถ้าใครจะมาเที่ยวที่บางแสนก็ระวังหน่อยนะคะ
ยังไม่
ที่นี่โหดมากแม่งยิงกันเลย
ถูกต้องค่ะใกล้ๆด้วย
ดูฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามติดมากค่ะ
นี่มันนักข่าว CNN ระยะประชิดด้วยขอบอก
เมื่อกี้ คันหลังเรา เห็นกับตาเห็นทั้งคนโดนยิง
ถูกต้อง
ชิดก้อนหินใหญ่มากอะเจแม่งทุบแบบ แรงมาก
ขอหน้าอีกทีนึงก้อนหินใหญ่มาก
ก้อนหินใหญ่มากค่ะ มันทุบกันแบบแรงมากค่ะ น่ากลัวมากค่ะ บ๊ายบายไปก่อนนี้จะไปบางแสน
จบข่าว
ไปกับเพื่อนมาดแมนกลุ่มใหญ่
เราไปเจอคนจังไร
ไปเจอคนจังไร มันทำอะไรนะ มันสาดปืนมา ปัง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  วันนี้ฉันจะไปบางแสน
ไปทำอะไรไปทำอะไร
ไปกับเพื่อนมาดแมนกลุ่มใหญ่ พกปืนกันไปเต็มกระเป๋า จะเอาไปสาดเขาใหญ่ เสร็จแล้วจะของจริงเข้า มึงก็ลองทีอย่างเงี้ย นึกว่ามันต้องต่อไป
เล่นเอากูไม่ทัน
มีเพื่อนคนหนึ่ง
และก็เพื่อนคนหนึ่ง
และมีเพื่อนคนหนึ่ง
มันคือ หัวหน้าหน่วย หน่วยโพ
โอ้โห
โอ้โห ใคร
มันปล่อยคำใหญ่กำโต
ไม่
ลงมาลงมามึงลงมาสิ
ใครไม่ลงกูจะลง
กูจะล่ม
และกูก็จะล่มแล้วอย่างงี้
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง คนตก
นึกได้กูนึกได้ขึ้นมา
ว่า
ลบลบลบ มอบมอบมอบ
เพื่อนบอกให้มอบมอบมอบ
เออ
กูก็หมอบลง
แล้วสักพักหนึ่ง
กูก็วิ่งตามเพื่อนไป
เพื่อนกูอีกคน ไอ้คนหัวหน้าหน่วย
บอกให้ลงบอกให้ลง
หน่วยโพ ใครไม่ลงกูจะลง
กูก็เลยลงตามมันไป
เสร็จแล้ว
กูว่าคุยกันดีกว่าอย่าร้องอะไรเงี้ยเหนื่อย คุยกันเลย